สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของตัวอย่างหนัง Justice League เวอร์ชัน Snyder Cut ที่เป็น Superman ใส่ชุดดำกันอีกรอบหนึ่งดีกว่า ทีเซอร์เนี่ยมันออกมาสั้นมากๆเลยถูกไหมแล้วเราได้ทำไปตอนที่มันออกมารอบแรกไปแล้วครับ แต่ในวันนี้เนี่ยเรามาแก้ไขรายละเอียดเพิ่มเติมหน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมกับสิ่งที่ทุกคนเนี่ยน่าจะเข้าใจผิดกันนะครับ โดยในวันนี้เราจะพูดถึงบทสัมภาษณ์ของแซ็ก ชไนเดอร์เอง แล้วก็พูดถึงคอนเซปต์ของ Superman ต่างๆด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีหลายๆอย่างที่หลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดกันหมดเลยนะครับผมคือแบบว่าผมรับประกันเลยว่ามีน้อยคนจริงๆอ่ะที่จะเข้าใจไอ้จุดประสงค์อันนี้ถูกต้อง โดยเรื่องที่สำคัญเรื่องแรกเลยนะครับที่เราต้องบอกท่านผู้ชมก็คือ Superman เนี่ยนะครับมันใส่ชุดดำเพื่ออะไร หลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ้ยถ้าถามอย่างนี้ก็เพราะมันดูแบบ dark ไงหรือไม่ก็แบบเป็นชุดไว้อาลัย Superman หรือเปล่านะครับผมก็แบบคนตายไงก็เลยต้องใส่ชุดดำนะครับหรือไม่ก็เขาบอกว่า Superman เนี่ยในตอนแรกมันจะมาแบบเป็นตัวร้ายไม่ได้สติเข้าต่อสู้กับ Justice League เอง ถ้าเป็นชุดดำเนี่ยมันก็แสดงถึงความน่ากลัวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเป็นตัวร้าย โดยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยผิดหมดเลยนะครับผมมันไม่ได้มีเหตุผลด้านอะไรตรงนั้นครับการที่ Superman ต้องใส่สีดำเนี่ยมันมีเหตุผลลึกกว่านั้นเยอะมากๆเลย โดยใน comic เองเนี่ยนะครับผม Superman เนี่ยในตอนที่ฟื้นมาก็ใส่ชุดดำเช่นเดียวกัน คือเรียกได้ว่าเหมือนกันเป๊ะๆเลยกับในหนังเวอร์ชันของ Snyder Cut โดยการใส่ชุดดำเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ร่างกายของ Superman นะครับผมฟื้นฟูได้เร็วกว่าการใส่ชุดสีอื่นๆนั่นเองเพราะว่าสีดำเนี่ยเป็นสีที่ดูดแสงได้มากกว่าสีอื่นๆครับก็เท่ากับว่า Superman เนี่ยจะได้รับแสงอาทิตย์มากขึ้นทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยนะครับผมฟื้นฟูได้เร็วขึ้นครับอันนี้คือจุดประสงค์ที่แท้จริงของชุดดำที่มันโผล่มาครั้งแรกนะครับและมันเป็นแบบนี้มาตลอดไม่ได้หมายความว่าอ๋อ Superman ชุดดำคือตัวร้ายอย่างนี้ไม่ใช่ครับเป็นอันเนี้ย perception แรกที่คนเข้าใจผิด และต่อจากนั้นเนี่ยนะครับผมพอเรามานั่งฟังไอ้บทสัมภาษณ์ที่แซ็ก ชไนเดอร์ให้ในงาน Justice Con เนี่ยนะครับผมเราก็มานั่งดูกันเพิ่มเติมว่าอ๋อไอฉากที่มาเนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่ามันไม่ได้อยู่ในหนังเวอร์ชันจริงเพราะว่าฉากที่โผล่มาเนี่ยนะครับผมเป็นฉากที่ออกมาใน delete scene นั่นเองครับก็คือฉากที่ถูกตัดออกไป แล้วฉากที่ถูกตัดออกไปในตอนแรกเนี่ย Superman มาในชุดน้ำเงินถูกไหมเป็นฉากที่เขาเพิ่งฟื้นกลับมาได้สติกลับมาแล้วพวกฮีโร่คนอื่นเนี่ยไปสู้กับสตีเฟนวูฟหมดแล้วตัวของ Superman นะครับผมแวะมาหาอัลเฟรดก่อน โดยฉากนี้จริงๆนะครับผมมันก็ไม่ได้ Superman ด้วยซ้ำใน draft แรกเนี่ยเป็นกรีนแลนเทิร์นนะครับแล้วแซกก็ยังบอกอีกว่าจริงๆเนี่ยเขาอยากให้ตัวละคร Superman น่ะคือแบบว่ามีความเป็นมนุษย์มากกว่านี้ด้วย เขาจะตัดให้ Superman มีความแบบเป็นคนมากขึ้น ไม่ใช่ว่าเป็นพ่อพระฮีโร่ว่าเฮ้ยทุกคนเรามาเนี่ยเรามาช่วยทุกคนแล้วไม่ใช่นะครับแซกต้องการให้ Superman เป็นคนเพราะว่าเขาโตมาในโลกมนุษย์อ่ะและโลกมนุษย์เนี่ยไม่ได้มีแค่ด้านดีด้านเดียวถูกปะมีด้านแย่ๆก็มีเหมือนกัน Superman ก็ต้องเคยเจอด้านแบบนั้นแล้วก็ต้องแสดงด้านแบบนั้นออกมาเช่นกันไม่ใช่ว่าเป็นคนเลิศเลอประเสริฐศรี นี่ไม่ใช่ vision ของแซ็ก ชไนเดอร์นะครับแล้วต่อจากนี้เนี่ยก็ยังมีคนนะครับผมไปแปลอักษรกรีกโบราณที่อยู่ในรูปของดาร์กไซด์อีกนะครับผมที่มันเคยถูกปล่อยออกมาก่อนหน้านี้เป็นฉากที่ Wonder Woman เนี่ยไปเจอศิลาจารึกแล้วก็เป็นรูปของดาร์กไซด์โผล่ขึ้นมาถูกไหมโดยตัวอักษรที่อยู่ด้านขวาของเราเนี่ยนะครับผมก็คือด้านซ้ายของตัวละครดาร์กไซด์ถ้าดาร์กไซด์หันหน้าชนกับเราถูกปะคำคำนั้นนะครับผมอ่านว่าดาร์กไซด์แล้วเขาก็ได้บอกว่าจริงๆแล้วดาร์กไซด์ที่มาบุกที่โลกเนี่ยนะครับผมจริงๆมันมาก่อนที่จะเป็นดาร์กไซด์ไงมันต้องชื่อยูซาสหรือว่าอุซาสอะไรแบบนี้แต่เขาบอกว่าในหนังของเขาเนี่ยจะไม่มีการใช้ชื่อนั้นนะครับผมดาร์กไซด์ก็คือดาร์กไซด์ไปเลยใช้ชื่อดาร์กไซด์ไปเลยตั้งแต่แรกอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เราเข้าใจผิดมาโดยตลอดเหมือนกันอันนี้ผมเข้าใจผิดเองก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยเพราะว่าเขาเพิ่งเปิดเผยออกมาว่าอ๋อไม่ต้องเรียกว่ายูซาสแล้วเรียกว่าดาร์กไซด์ไปเลยง่ายกว่าและเรานะครับผมก็น่าจะได้เห็นฉากที่วิญญาณของแม่ดาร์กไซด์เนี่ยนะครับผมเข้าไปอยู่ใน Mother Box ด้วยแล้วก็จะมีเรื่องราวของไอ้พวกฉากในการเกี่ยวกับ Mother Box ฉากการต่อสู้โบราณเพิ่มเติมและคนที่ได้อานิสงส์จากเรื่องนี้ไปมากที่สุดนะครับผมก็คงจะเป็นไซบอร์กที่ได้มีโอกาสเฉิดฉายกับเขาสักทีเพราะว่าเปิดออกมาเนี่ยแทบจะไม่มีบทกันเลยนะครับในเวอร์ชันของจอร์จวีดอนและทิ้งท้ายด้วยคำพูดนะครับผมที่เรียกได้ว่าเอาใจแฟน ดี ซี กันไปเลยเพราะว่าแซ็ก ชไนเดอร์นะครับผมมีการแขวะจอร์จวีดอนว่าเขาเนี่ยจะไม่ใช้ footage ที่จอร์จวีดอนถ่ายเพิ่มขึ้นมาเลยแม้แต่ฉากเดียวนะครับถ้าต้องใช้เนี่ยขอเผาหนังทั้งเรื่องทิ้งเลยดีกว่าคือเรียกได้ว่าพี่แกเนี่ยมาแรงอยู่เหมือนกันนะครับถ้าหนังออกมาจริงแล้วมันไม่ได้ดีอย่างที่โมไว้นี่ก็เรียกได้ว่าหน้าหงายเหมือนกันนะแซกก็ต้องรอดูกันไปนะครับผมแต่ส่วนตัวก็อยากให้มันออกมาดีนั่นแหละเพราะ ดี ซี จะได้มีอนาคตต่อแล้วก็มุ่งหน้าไปสู่เส้นทางใหม่ๆของตัวเองที่เรียกได้ว่าจะแบบไม่ต้องมาอะไรเกี่ยวกับ Marvel มากเท่าไหร่เพราะ Marvel เนี่ยไปธีมสดใสไง ดี ซี มาธีม dark ๆก็รอดูกันไปนะครับเอาใจช่วยพี่แซ็ก ชไนเดอร์นะขอให้โปรเจกต์นี้ออกมาสำเร็จรอดูกันในอนาคตเลยในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนยังไงก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์กด Subscribe ให้เราเช่นเคยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ